สวัสดีครับผมอยู่ในที่ RRsuperbike เช่นเคยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับน้อง CBR ห้าร้อย อาร์ ฮะ อันนี้ก็เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับอย่ารูปโฉมเดี๋ยวให้น้องอาร์มโชว์รูปร่างก่อนครับ คันนี้ถือว่าสวยนะครับผม รถสภาพกิฟเลยฮะ โอเคครับมาไล่ของแต่งกันเลยฮะด้านหน้าจะเป็นชิวนะฮะทรงโหนกสี smoke ครับผม ไล่น็อตไทเทมานะฮะสี่ตัวกระจกเดิมเรามีให้นะฮะไฟไฟเลี้ยวเดิมเนาะอ่า โช้คเดิมปั๊มเดิม อ่ามีมือคลัตช์มือเบรกนะฮะแล้วก็แต่งนะฮะกระปุก กระปุกเบรกมานิดหนึ่งอ่ากุญแจ มีหนึ่งดอกเนาะ มีครอบถังมาให้ด้วยนะฮะเขาเรียกว่าการลอยถังนะครับซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลาง โอเคท่อเป็นอ่าโยชิมุระตัว จี พี นะฮะ ฟอร์ดคลาสอะไรสักอย่างนะฮะ มีท้ายสั้นมาด้วย โอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงเลยแล้วกันครับผม
โอเค เสียงก็เป็นโยชิมุระปลายยาวนะเสียงทุ้มๆนะเบิ้ลๆรอบเนี่ยครับว่า โอเคครับผมก็ จะหนวกหูหน่อยนะ
คันนี้ก็ออกรถอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะฮะยื่นได้หกสิบงวดเลยกระตกงวดละประมาณ สามพันสองร้อย นะฮะไม่เกินนี้ จะหากใครสนใจก็ติดต่อทางเพจ RRsuperbike หรือเซลล์ที่ขายอยู่นี่แหละฮะหรือว่าจะติดต่อทีก็ได้นะครับผม จะได้ไปคันนี้กิฟเหมือนกันครับเครื่องแน่นนะเมื่อกี้บิดมาคือว่าซัดท่อยิงป้องปังกันนะฮะ ยางก็เหลือๆนะฮะโซ่สเตอร์เหลือฮะผ้าเบรกเหลือๆเลย ก็ก่อนส่งรถเราก็ service ให้ก่อน ขายอยู่แล้วเนาะก็มีเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องเช็คมอนงหม้อน้ำระบบเบรก ของเหลวในตัวเครื่องนะฮะก็ service ก่อนส่งทุกครั้งครับผมไงฝากเจ้า CBR ห้าร้อยคันนี้ด้วยฮะสวัสดีครับผม